สวัสดีครับ ผม Chatchai Chatpinyakoop จากหน่วยจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ สัปดาห์นี้เรามาต่อกันในตอนที่ 2 ของการสรุปรายงานการวิจัยเรื่องโครงสร้างเศรษฐกิจสังคมไทย ความเปราะบางท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนะครับ ในสัปดาห์นี้ผมจะนำเสนอในหัวข้อความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจกับความเปราะบางทางสังคม ซึ่งเป็น โครงการวิจัยที่ดำเนินการโดยสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป๋วย อึ๊งภากรณ์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจกับความเปราะบางทางสังคม จากความเปราะบางทางเศรษฐกิจที่ถูกซ้ำเติมด้วยบริบท โลกใหม่ๆดังที่กล่าวไปแล้วในตอนที่1นะครับนำมาสู่ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจที่รุนแรงคือ ผู้ที่มีความเปราะบางอยู่แล้ว อย่างเช่นผู้ที่มีรายได้น้อยหรือผู้ที่มีรายได้ไม่แน่นอนนะครับ ผู้ที่มีความเปราะบางอยู่แล้วพวกนี้ยิ่งบอบช้ำมากขึ้นนะครับ ในมุมของธุรกิจไทย ส่วนมากจะเป็นการรับจ้างการผลิตไม่ได้เป็นเจ้าของเทคโนโลยีเองซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วนะครับทำให้ต้องมีการปรับตัวอย่างมากนะครับ ธุรกิจที่ต้องอาศัยแรงงานสูงวัย หรือการมีหนี้เสียเป็นวงกว้างในกลุ่มผู้ที่มีหนี้อยู่แล้วครับ นอกจากนี้ ปัญหาที่นำมา ปัญหาอีกอันที่เกิดขึ้นก็คือ ยังมีความแตกต่างระหว่างรุ่นหรือ generation gap นะครับที่เกิดจากค่านิยมคนรุ่นใหม่ที่ต่างจากคนรุ่นเก่า และส่วนหนึ่งก่อให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับตามรายงานของคุณกนกรัตน์ เลิศชูสกุลที่ทำที่ตีพิมพ์เป็นหนังสือในปี 2564 นี้นะครับ ปัญหาต่างๆเหล่านี้ผสมผสานกัน และนำไปสู่ความเปราะบางสำคัญอีกประการหนึ่งของประเทศไทยนั่นคือความเปราะบางทางสังคม โดยเฉพาะในมิติของความขัดแย้งและไม่สมานฉันท์กันนะครับเพราะฉะนั้นเราเจอทั้งความเปราะบางทางเศรษฐกิจและก็ความเปราะบางทางสังคมครับ ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจกับความเปราะบางทางสังคมจากการศึกษางานวิจัยในต่างประเทศพบว่าความสมานฉันท์ในสังคม มีผลต่อการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในระยะยาวด้วย ครับเช่นตัวอย่างเช่นจากการศึกษาของแซกและแน็กที่ตีพิมพ์ในปี 2001 ครับศึกษาผลของความไว้เนื้อเชื่อใจกันของคนในประเทศ กับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับด้วยข้อมูลจาก 41 ประเทศ พบว่าประเทศที่มีประชากร ที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันน้อยจะมีการลงทุนอยู่ในระดับต่ำและนำไปสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะที่ต่ำ และนำไปสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวที่ต่ำกว่าด้วยนะครับ นอกจากนี้การศึกษาของเพเรสและโชฮารีในปี 2015 ก็พบว่าความสมานฉันท์ระหว่างกลุ่ม ที่อยู่ในระดับต่ำ ส่งผลลบต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเช่นเดียวกันนะครับ งานวิจัยอีกหลายชิ้นเช่นของเอสเทอรี่ปี 2006 และของซัมเมอร์ปี 2019 ชี้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ กับความขัดแย้งทางสังคมพบว่า สังคมที่มีความเหลื่อมล้ำสูงอาจจะมีความขัดแย้งเพิ่มขึ้นและมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันในสังคมมากขึ้น หากเปรียบเทียบดัชนีความเหลื่อมล้ำกับระดับความไว้เนื้อเชื่อใจกันในสังคมในประเทศต่างๆทั่วโลก พบว่าประเทศที่มีดัชนีความเหลื่อมล้ำสูง จะมีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ระหว่างคนในสังคมค่อนข้างต่ำ จากการสังเคราะห์งานวิจัยข้างต้นของนักวิจัย ของคณะนักวิจัยชี้เห็นว่าเหมือนกับจะมีวงจรสะท้อนกลับ โดยสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำสูง จะทำให้เกิดความแตกแยกมากขึ้น ขณะที่ความแตกแยกและการขาดความสมานฉันท์ในสังคมก็เป็นอุปสรรคต่อความร่วมมือกันของภาคส่วนต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาความเปราะบางทางเศรษฐกิจ รวมทั้งการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนในระยะยาวเช่นกันครับ ดังนั้นการแก้ไขปัญหาความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันและความไม่สมานฉันท์ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การแก้ไขปัญหาความเปราะบางทางเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน พัฒนาการของความเชื่อใจของคนในสังคมไทยนั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง สะท้อนความสมานฉันท์ใน สังคมที่มีแนวโน้มลดลงในช่วงระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาจากการศึกษาของ World Value Survey พบว่าประเทศไทยมีคะแนนความเชื่อใจกันของคนในสังคมลดลงถึง 1 ใน 4 ภายในระยะเวลาช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเอง นอกจากนี้จากการศึกษาก็พบว่าโดยเฉลี่ยแล้วทัศนคติและค่านิยมของคนไทยเปลี่ยนแปลง จากความเป็นอนุรักษ์นิยมสู่การเป็นเสรีนิยมมากขึ้น ท่านสามารถอ่านบทความวิจัยฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์ของสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป๋วย อึ๊งภากรณ์นะครับ และนี่ก็เป็นรายนามของคณะนักวิจัยครับ โปรดติดตาม การสรุปสาระสำคัญของรายงานการวิจัยฉบับนี้ได้ตอนต่อไปในตอนที่ 3 ได้ที่นี่นะครับ ขอบคุณครับ